เนี่ยไอ้เบื้องเดี๋ยวกินหัว
ตอนนี้เราไม่ได้กินหัว ปลา อืมกินหัวปลาเลย
อร่อยไหม
อร่อย
เป๊ะ
ถ้าไม่เชื่อก็มากินหางปลา
ปลาอะไรกินปลาอะไร
ปลาแซลมอน
อืม
มันไปกินแต่นี่ กินแต่อืม กินก่อน ไม่เชื่ออืม กินทั้งหมดเลย
<laughs> โอ้โห กินคำใหญ่เลย หายร้อนยัง
อร่อยแล้ว
หายร้อนแล้วนะ โอ้โห พี่ปื้มจะกินทั้งตัวเหรอพี่ปื้ม
พี่ปื้มจะกินทั้งตัว
โอ้ยระวังมันร้อนเป่าก่อน
โดดไม่ มัน ขอโทษ
โอ้โห กินทั้งตัวเลย
ไม่เป็นเป็นหิวมากอันนี้อร่อยมากเลยซูชิ อันนี้น่ะอร่อย อืม เออ กินทั้งตัวเลยนี่น่ะ อืม แล้วก็หั่นอีก กินหางมันเลยแม่
ครับ
แค่นี้มันจะกินหางมันแล้ว เออกินหางกินหาง
เห็นเราอยากกินเยอะ
กินเยอะๆเลยครับ จะได้โตไว
ปลาแซลมอนอร่อยมากปลาแซลมอนทอด
ๆมา เนะมากินกันให้หมด ถุงฝาดเลย
กินคำใหญ่
ๆ โอ้โห
ติดคอเลย
คำใหญ่มาก ระวังติดคอ
อืม
กุ้งกุ้งไม่เอา
อ๋อพี่ปื้มไม่ชอบกุ้ง
เออแม่กินกุ้งเหรอแม่ไม่ชอบกุ้ง
อุ้ยอย่าโยนงั้นมันจะกระเด็นตก
ไม่ขอ ขอของเต็มหน่อย
ไม่
นี่ไงเอาให้ในหม้อลูก
อ่ะเอาใช่อ่ะ เอาให้หน่อยเอาให้หน่อย อ๋อ
แล้วต้องสับนี้อือ อืออือ
อ่ะ สองขวบ สองขวบทีนี้มากิน ต้องเป่าก่อนส่วนรส ทีนี้มากิน
อืมอย่างนี้แหละ ไป
กินหัว
กิน คน สับ เป็นชิ้นเล็ก